ตากแดดร้อนๆเป็นเวลานานๆมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งผิวหนัง โรคมะเร็งผิวหนัง คนสีผิวเข้มเสี่ยงน้อยกว่าคนผิวขาว ไฝอยู่ดีๆก็ใหญ่ขึ้น ขนาดโตขึ้นเร็ว เสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนัง ใครว่ามะเร็งผิวหนังเป็นเรื่องไกลตัว จริงๆแล้วคนไทยก็เจอได้นะครับ มาดูความเชื่อที่ 1 กันเลยนะครับ ตากแดดร้อนๆเป็นเวลานานๆมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งผิวหนัง คำตอบคือจริงนะครับ แดดเนี่ยเป็นปัจจัยหลักของการเกิดมะเร็งผิวหนัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่โดนแดดนานๆ หรือมีประวัติผิวไหม้แดด ปัจจัยนี้เองเนี่ยจะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้มากขึ้นกว่าคนทั่วไปครับ ผิวหนังเนี่ยเวลาถูกแสงแดดแล้วเนี่ยตัวเซลล์ผิวหนังเองเนี่ยจะมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็แดดเองเนี่ยจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบมากขึ้น ถ้ามีการอักเสบที่มากจนเกินไปเนี่ยเซลล์ปกติก็จะกลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้ มาดูความเชื่อต่อมากันนะครับ โรคมะเร็งผิวหนัง คนสีผิวเข้มเสี่ยงน้อยกว่าคนผิวขาว คำตอบนี้คือจริงนะครับ คนที่มีสีผิวเข้มเนี่ยจะมีเซลล์เม็ดสีตัวที่จะปกป้องแสงแดดเนี่ยได้ดีกว่าคนที่สีผิวขาว เม็ดสีของคนเราเองเนี่ยถ้าเป็นคนที่สีผิวเข้มเนี่ยจะเป็นเหมือนหมวกที่ไปครอบตัวเซลล์ผิวหนังของเราไว้ ป้องกันอันตรายจากแสงแดดไม่ให้กลายไปเป็นเซลล์มะเร็งได้ เมื่อเทียบกับคนที่สีผิวขาว สีผิวขาวเนี่ยโอกาสที่จะไหม้แดดเนี่ยก็เลยจะง่ายกว่าคนสีผิวเข้มนะครับ มาดูความเชื่อต่อมากันนะครับ ไฝใหญ่ขึ้นโตเร็ว เสี่ยงต่อมะเร็งผิวหนังจริงหรือไม่นะครับคำตอบนี้คือจริงนะครับ ไฝเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีการโตมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับหรือวันดีคืนร้ายเนี่ยไฝมีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดหรือเปลี่ยนรูปร่างไป ก็ต้องเฝ้าระวังว่าจะเป็นมะเร็งในกลุ่มที่เป็นของเซลล์เม็ดสีหรือไม่นะครับที่เรียกว่าเมลาโนมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงแล้วถ้าใครก็ตามเนี่ยเดิมทีมีไฝอยู่ แล้ววันดีคืนร้ายเนี่ยตัวไฝนี่เองเนี่ยมีการโตมากขึ้นเปลี่ยนแปลงขนาดรูปร่างหรือสี ก็ควรมาพบแพทย์นะครับมาดูความเชื่อสุดท้ายกันนะครับมีแผลไม่หายสักทีเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังคำตอบนี้คือจริงนะครับ โดยปกติแล้วแผลในคนเราควรจะหายภายใน 3 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากใครเป็นแผลเรื้อรังไม่หายสักที รักษายังไงแล้วก็ไม่หายเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่อที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังได้ เพราะฉะนั้นแล้วใครก็ตามนะครับที่มีตุ่มนูน ก้อนนูน หรือมีแผลเรื้อรังนะครับที่เป็นมานานแล้วไม่หายสักทีเนี่ยสิ่งนี้เองก็จะเป็นข้อหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังว่าเราเป็นมะเร็งผิวหนังหรือเปล่า ก็ควรที่จะรีบมาพบแพทย์ ถึงแม้ว่านะครับคนไทยเราเองจะมีสีผิวเข้ม แต่โอกาสที่จะเกิดมะเร็งผิวหนังก็มีเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วนะครับเราทุกคนควรที่จะใส่ใจผิวหนังของเรานะครับ